ค่ะสักทีสักที
สักที
สักทีหลายหลายคนรอคอยค่ะ
ใช่ครับก็รู้แหละครับว่าทุกคนรอคอยพวกเราก็รอคอยเหมือนกันเพราะว่ามันแบบมันมันเป็นปีเนาะมันใช้เวลาแบบทั้งตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่แบบ
ใช่
เวิร์กช็อปมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือคือมันเป็นปีจริงๆแล้วก็วันนี้จะได้ดู อี พี แรกพร้อมกันเนี่ย
เฟิร์สล่ะคะ
ครับผมเอ่อเหมือนเหมือนที่พี่เติ้ลบอกเลยครับผมก็เหมือนทุกคนนะผมก็รอคอยมาแบบว่า รวมก็ตั้งแต่เราเวิร์กช็อปจริงปีกว่าแล้วด้วยซ้ำใช่ที่เราแบบว่าตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปมาจนถึงวันนี้ก็
อืม ตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นไหมเนี่ย
เออตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นมาก
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
เออ
เคย เอออ่ะ
เดี๋ยวรอดูเต้นในซีรีส์
อ่า
อุ้ย spoil ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โอเคโอเคครับโทษครับ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
โอ้ยไม่เอาอันนี้ spoil
อ่ะจะได้เห็นการพัฒนา skill อะไรยังไงในซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะสำหรับคู่เรา
โอ้ skill ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการแสดงก็จริงๆก็มันใช้ระยะเวลาถ่ายนานมากๆเราก็ได้แบบเรียนรู้ทุกในในตลอดทุกๆคิวอะครับว่าคือคือบทมันค่อนข้างยากด้วยแล้วก็ซีนมันแต่ละซีนค่อนข้างยากด้วยมันก็เราก็เลยแบบเรียนรู้จากพี่ๆนักแสดงท่านอื่นเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่มีแค่มีแค่พวกเราคือมีอาจารย์ที่เป็นนักแสดงจริงๆอาจารย์ที่สอนการแสดงก็ก็เล่นด้วยเราก็แบบเอาวิชามาแบบใช่ฝึกเรื่อยๆจนเราก็ก็ก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด
ใช่
อ่ะเฟิร์สอะลูก
ครับของผมคือในตัวละครผมเองจะต้องพูดภาษาอีสานครับอย่างแรกเลยที่ผมว่าได้เยอะเลยก็คือได้ฝึกแบบว่าสำเนียงอีสานแบบพวกคำศัพท์อะไรเงี้ยแบบก็ช่วงนี้ก็แบบพอฟังออกบ้างจากตอนแรกคือเราแบบพูดอีสานไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแบบฟังไม่ออกเลย
ตอนนี้คล่อง
ตอนนี้พูดได้แล้ว
อาจจะไม่ถึงกับคล่องแต่ว่าก็พอฟังรู้เรื่องแบบ
อ่ะได้
ขอหนึ่ง
พอแบบพูดสำเนียงพอได้อยู่
ขอหนึ่งคำได้ไหมหนึ่งค
บอกบอกบอกรัก
ให้เว่าอย่างเดียว
ำนี่ว่าอย่าง
อืม
นี่
ว้าวขอจักหน่อยเลยก็ว่าจักหน่อย
จักหน่อยนะ
อ่าจักหน่อย
จักหน่อยเนี่ยเว่า
<laughs>
เขาบอกรักกันยังไงคะเขาบอกรักกัน
บอกรักกันยังไงบอกบอกรักเป็นภาษาอีสาน ด้วยครับ
เลยครับ
อ่า
เอาดังๆ
เฮ้ยครับอะไรอ่ะ
เลยครับ
อ่ะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้พี่เติ้ลบอกให้ผมพูด
ไม่รู้ฮะผมไม่ได้พูด
ไม่เป็นไรให้ไปรอดูให้รอดูในซีรีส์เออเออ
ครับผม
ครับผม
เออ
อ่าเห็น
เรื่อง
เห็นเห็นเฟิร์สแบบพูดบ่อยๆถึงแบบซีนเอ่อรถบัสเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เออมันยังมันเป็นยังไงมันแบบมันน่าตึงตาตึงใจยังไง
คือมันเป็นซีนที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากคือเราใช้เวลาถ่ายทำซีนนั้นประมาณสองวันแต่ว่าแบบมันโอ้ยมันพูดได้ถึงไหนผมผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่า
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันใกล้จะได้ดูละทุกคนใกล้จะได้ดูละ
ใช่ซีนซีนรถบัสเนี่ย
โหมันดีมากเลยนะลูกเนาะเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์
ใช่เป็น
มันติดใจหรือมันฝังใจลูก
มันเป็นซีนที่แบบว่ามันมันน่าดูครับสำหรับผมแบบว่ามัน
มันอลังใช่ไหม
เนี่ยมันมันเลิศเลยแหละ
เออ
เออ
ครับ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยแหละ
เออเออ
ครับผม
อ่ะทีนี้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงแบบอยากให้แฟนๆเห็นอะไรในในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง spoil ไปสักหน่อยก็ได้ลูก
อยากให้แฟนๆเห็นอะไร
ในมุมของเราด้วยนะคะ
ในมุมของเรานะ
ในมุมของเราเหรอครับ
การพิจารณา
โอ้ยจริงๆอยากอยากให้ดูทุกทุกอย่างเลยที่แบบว่าพวกเราแบบถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้หรือแบบว่า
ครับ
แต่ละตัวละครมันก็มีแบบมีปมมีอะไรเหมือนแบบแตกต่างกันออกไปก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบดูแบบทุกอย่างเลยที่เราแบบตั้งใจจะ สื่อออกมา
ครับซึ่งซึ่งตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยสำหรับสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าแต่ละตอนน่ะคือมันมันสมมติดูจบ อี พี หนึ่งมันจะต้องแบบอยากดู
ค่ะ
อี พี สองแล้วพอจบ อี พี สองมันจะอยากดู อี พี สามคือในในทุกทุกทุก อี พี อะครับมันจะมี story ที่ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆจนจนจบเลยก็อยากแบบฝากทุกคนดู ครับผม
ฝากฝากหน่อยฝากซีรีส์หน่อยดู ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยครับผม on air อี พี หนึ่งเต็มๆเลยวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งที่ช่องวัน สามสิบเอ็ดครับผมแล้วก็สามารถดูแบบว่า uncut ได้ที่ไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยล่าสุดวันเกิดเอ๊ะ
อ่
อ๋อวันเกิดผม
ยังไงยังไงมีของขวัญอะไรพิเศษ
า โอ้ยจริงๆตั้งแต่วันเกิดน้องมาเนี่ยเติ้ลก็ยัง ไม่ไม่เพิ่งมาเจอน้องวันนี้เพราะว่า เพราะว่าอ่าทำงานด้วยคือก่อนก่อนก่อนวันเนี้ยก็คือเป็นวันเป็นสองสามวันที่เราแบบทำงานกันหนักทุกวันเลยใช่แบบสะพัดกันทำงานพอคนนี้ทำแบบเรื่องนี้อีกคนก็ทำอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาคือผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะพาน้องไปไหนอะไรยังไงใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นปีที่เท่าไหร่คะที่อยู่ด้วยกันปี
ปีที่สองปีที่สองครับปีที่สองแต่ปีนี้ไม่ได้ให้ของขวัญอะไร
ปีที่สอง อ๋อแล้วอยากได้อะไรไหมคะคุณเฟิร์ส
ใช่
อยากได้เงินครับ
<laughs>
เอาเล่นไหม จริงๆแค่แบบพี่เติ้ลพาไปกินข้าวก็
เออ
happy แล้วครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องมีของขวัญ
แล้วพาไปกินหรือยังคะ
ยังนะครับไม่เหมือนที่พี่เติ้ลบอกแบบเหมือนเราแบบติดงานกันแบบพอพี่เติ้ลว่างผมไม่ว่างอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบยากนิดนึง
อืม
พอแบบตั้งแต่หลังวันเกิด
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ว่างพวกเราก็เลยไป
ไม่ว่าง
อ่า
แฮป
Happy birthday to you Happy birthday to you อย่างนี้นะ
อ๋อปะจุดเดียวนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ยขอบคุณครับ
แต่ว่าต้องขอพรให้พวกพี่ได้ยินทั้งหมด
อ่า
ได้ครับ
อ่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ขอให้ตัวเองสิ
เอาให้ตัวเองก่อนเอาให้ตัวเองด้วย
ขอให้ตัวเอง
ปัง
ขอให้ตัวเองปังๆดังๆขอให้ซี
เออเข็มจีรา
เออ
รีส์เขมจิราต้องรอดแบบว่า ดังเปี้ยงไป
เปียง
เอ
เลย
เออ
อ
ง่ายครับขอให้แบบว่าตัวละครในเขมจิราทุกคนเป็นแบบว่าที่รักของทุกคนเลย
ทำไมจะดับแล้วที่จุดไหน
เออเออ
เออ ครับ
อ่ะอวยพรหน่อยสิคะ
อวยพรหน่อยสิคะ
ให้อวยพร
พี่เติ้ล
พี่เติ้ล
ก่อนเดี๋ยวผมเป่า
เออก็ ก็ ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างที่น้องแบบอยากทำเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องแล้วก็คือเราอยู่กับน้องมาตลอดเรารู้ว่าน้องก็แบบ คือสู้จริงๆแต่แบบเฮ้ยพูดแล้วมันจะร้องคือแบบคือก็นั่นแหละรักนะแบบเออจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ด้วยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเป่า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  อ่า
เออ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เติ้ลฝากพี่พี่ไว้ก่อน
ขอบคุณ